เรามาอัปเดตข่าวข่าวศิลปะกับ Art News กับงานนิทรรศการ Aspiration ปณิธานของธงชัยศรีสุขประเสริฐ โดยอาจารย์ธงชัยศรีสุขประเสริฐ ที่นำเสนอผลงานศิลปะที่สร้างสรรค์ไว้ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน ที่จัดขึ้นณ Dell Gallery of Modern Art
ผมมีนิทรรศการมาทั้งหมดแล้วห้าครั้ง
ค่ะ
ครั้งนี้เป็นครั้งที่หกแล้วก็คิดว่าจะเป็นครั้งที่จะ
ค่ะ
ต้องเขาเรียกอะไรอ่ะมันเป็นครั้งที่ไม่เรียกว่าครั้งสุดท้ายนะครั้งที่จะไม่แสดงอีก
ค่ะ อ้าว คือหมายถึงจะไม่แสดงเดี่ยวอีก
ใช่
ทำไมคะอาจารย์ เพราะไม่มีงาน
เพราะว่าผมผมมีผมมีงานเออผมมีหอศิลป์ของผมแล้ว
อ๋อ
มันจะก็จะต้องแสดงที่หอศิลป์ของของตัวเอง
ของตัวเอง
ใช่มันเป็นผลงานที่เรารวบรวมเอามาแสดงเนี่ยตั้งแต่ผมเข้าวงการเลยนะตั้งแต่เรียนเลยตั้งแต่ปี
ค่ะ อือหือ
สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ จนถึงปัจจุบันปีหน้าก็
ค่ะ
หกสิบสี่ ก็ร่วม
ค่ะ
สี่สิบ ปี มีงานอยู่ราวๆห้าร้อยชิ้น
ค่ะ
เอามาแสดงห้าสิบชิ้น
ค่ะ
ครับก็ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ครับ
ค่ะ
ก็มีผลงานตั้งแต่ผมเป็นนักเรียน
ค่ะ
ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ จนถึงจนถึงปัจจุบันครับปัจจุบันก็เป็นงานในช่วงต่างๆที่ผมได้
ค่ะ
ทดลองทำแล้วก็ได้ได้ได้ค้นคว้ามาซึ่ง
ค่ะ
มันก็มีภาวะหลายๆภาวะที่เราอยู่ในสังคมที่เราต้องเจอนู่นเจอนี่มีการเปลี่ยนแปลงอะไรไปเรื่อยซึ่งมันก็เห็นว่าเราผ่านอะไรมามั่งฮะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก็เห็นเห็นเป็นประสบการณ์เห็นเป็นความรู้ได้
ค่ะ
ครับผมคิดว่าครั้งนี้จะใช้ชื่อ ปณิธานของธงชัยศรีสุขประเสริฐมาเป็นชื่อนิทรรศการ
อันนี้ค่ะ
ปณิธานเนี่ยมันก็จริงๆแล้วมันเป็น คำที่ผม ตั้งไว้นานแล้วแล้วก็ไม่เคยจะได้ใช้
ค่ะ ค่ะ
มันมีวันหนึ่งผมลาออกจากมหาวิทยาลัย มันมีคนมาถามว่า
ค่ะ
ทำไมถึงต้องลาออก ผมก็บอกว่าผมจะออกมาทำงานผมอยากทำงานมันก็มีใครไม่มีใครเชื่อแถมยังไม่พอนะยังบอกว่าถ้าไม่สบายใจไม่ต้องพูดก็ได้ก็ได้
ค่ะ
<laughs> ผมก็เลยต้องพึ่งโซเชียล
ค่ะ
ว่าที่ได้ลาสอนเนี่ยก่อนเกษียณเนี่ย
ค่ะ
ก็เพราะว่าอยากจะออกมาทำงานศิลปะตามปณิธานไอ้หลังจากนั้นมามันก็ไม่มีใครมาถามผมอีกเลย
ค่ะ
คำว่าปณิธานเนี่ยมันเป็นค่อนข้างเป็นศิลปะมาก
อือหือ
คือทำให้คนเข้าใจได้ลึกที่สุด
ค่ะ นิทรรศการนี้เนี่ยจะจัดถึงเมื่อไหร่คะอาจารย์
ก็วันที่สิบมกราครับ
ค่ะนะคะ
ก็ประมาณเดือนนิดๆนะฮะเดือนเดือนกับอีกหนึ่งอาทิตย์ครับ
ค่ะ
สามารถติดตามข่าวสารวงการศิลปะได้ใหม่ในรายการ Guest Star Art Show สนับสนุนโดยสำนักงานศิลปวัฒนธรรมร่วมสมัย กระทรวงวัฒนธรรม